สวัสดีครับวันนี้มาสวนปีเพนเนาะสวนมะเขือม่วงของปีเพนที่อำเภอภูซางจังหวัดอ่าพะเยานะครับเนาะ
เจ้า
ครับผมอ่าไอ้สุทินเป็นคนมาแนะนำเนาะแคปซูลนาโนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับผม มันจะได้ครับพอดีอ่ามันมีผู้แนะนำอีกคนหนึ่งเนาะชื่อว่าพี่น้อยนะครับ
ครับ อ่า
เออเลยแนะนำให้ใจในส่วนของมะเขือ
ครับ
ครับเพราะว่าเห็นลูกเห็นผลผลิตแล้วมัน
อ่าผลมะเขือผลผลิตมะเขือเนาะ
ค่อนข้างที่จะอืมติดดก
เจ้า
ดก
นะครับ
ดกขนาดไหน
ก่อนใจจะได้ก็เพื่อเพนครับ
ก่อนใจนี่มันบ่มีดอกขนาดนี้เจ้า
อ๋ออันนี้เจ้าของสวนเนาะ
เจ้า
ก่อนใจเนี่ยคือมัน
ใบมันบ่เขียว ใบมันแห้มอ่ะ ใบมันจะ
อ๋อใบมันเหลือง
มันจะเหลืองข้างเนี่ย
มันเป็นเพี้ยมันเพี้ยไฟลงก่อน
เพื่อไฟหูอย่างหัวแต่มันจะจะอี้ใบบ่จะจะนี่นะ
อ่าอ่าอ่าแล้วหลังจากตีใจของเขาพ่นแล้วเป็นจะได้ห้อง
ก็ใบมันเขียวเจ้า
ใบมันเขียว
เจ้า
แล้วดอกมันล
ดอกก็ดีดอกนัก
ดอก ดอกหนัก
เจ้า
อ่าแล้วติดลูกแล้วเป็นจะได้ห้อง
ติดลูกแล้วก็มันก็ปั้นใหญ่เจ้า
อ๋อใหญ่เว
สีงาม
ไงเว้ย
อ๋อสีก็งาม
เจ้า
อ๋อ
น้ำหนักดี
น้ำหนักดีต่างหาก
เจ้า
ดีได้น้ำหนักเลย
โอ้โห จากกุเตียเคยเก็บได้วันแต่ใดจากที่บอกเคยโพดของเขา
แปด แปดร้อยปลาย เต็มที่ก็เก้าร้อยปลาย
เก้าร้อยกว่าโล
เก้าร้อยบาท
อ่าเก้าร้อยบาท
เจ้า
ต่อวันเหรอ
ต่อวัน
โอ้แปดแปดร้อยเก้าร้อยแล้วนั่นคือบ่ได้ผลของเขาเตือ
บ่ได้ผลเจ้า
หลังจากผลของเขาเหรอ
พันเอ็ดถึง
พันเอส
พัน พันสี่ปลายเจ้า
พันสี่พันสี่ได้
เอาต่อวันนะ
ต่อวันเจ้า
แสดงว่าเพิ่มผลผลิตเขาได้แน่นอนเลยเนาะ
เจ้า
อ๋ออันนี้พ่นกี่รอบแล้วปีนี้
สองรอบเจ้า
อันนี้พ่นสองรอบสีของใบเปลี่ยนเลยยังก็
เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนสีอันนี้ก็เปลี่ยน
อันนี้เป็นประวัติตัดแล้วตัดรอนมันแล้ว
นี่
สีสีของหน่วยมะเขือก็เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนแล้วเนี่ยนี่ตัดคือว่าตัดแต่งกิ่งใหม่จากที่จะตายแล้วนะเจ้า
อ่า อ่าตัดแต่งกิ่งตีมันเสีย
เสียแล้วแต่แล้วพอกองผลนี่ปุ๊บมันปุขึ้นมาเจ้า
มันแตกหยอดออกมาใหม่ครับ
แตกหน่อขึ้นมาใหม่
อ๋ออันนี้ของห้องบะเขืออย่างนี้ไหม
มะเขือ
มะเขือม่วงญี่ปุ่น
สีม่วงญี่ปุ่นเจ้าส่งนอก
อ๋อครับส่งออกนอกเหรอ
เจ้า
อ๋อเป็นบะเขือม่วงญี่ปุ่นต้นนี้เยอะก็ครับนี่กี่ไร่นี่
แหมปลูกพันพันสามเจ้า
พันสามร้อยต้น
หนึ่งพันสามร้อยต้น
เจ้า
โอ้พันสามร้อยต้นเก็บได้วันหนึ่งประมาณพันกว่าบาทขึ้น
เจ้า
แล้วนี่คิดว่ามันจะเก็บได้เหมือนกันนี่
แหมเดือนไปแล้ว
เก็บอีกเดือนปลาย
แต่แต่ผลเก็บหกเดือนก่อนแต่เขาจะเนี่ยนะ
อ๋อเขายัดในพื้นที่นาเนาะ
เจ้า
แล้วปีนี้ผลผลิตชัดเจนก็ไหม
ชัดเจน
ชัดเจนเนาะใจแคปซูลนาโนตัวนี้เนาะ
เจ้า
อ๋อแล้วจะบอกไข่ใจพองก็เดี๋ยวนี้
บอกอยู่เจ้า
บอกอยู่เนาะ
ใจก้าวนาเข้าของก็เจ้าเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนาเข้านะครับนาเข้ากับใจต่อเนาะ
เจ้า
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ